พี่น้องครับ ลุงโตสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมทุ่งนานะครับ ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งข้าวอยู่นาลุงโตนะครับปีนี้ข้าวค่อนข้างงาม แล้วก็ลุงโตก็อยากที่บอกพี่น้องว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย คงบ่มีพี่น้องคนไหนนะครับ ที่บ่อยากให้ข้าวเจ้าของงามนะครับ อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็อยากให้ข้าวมันงาม มันมีประสิทธิภาพ ทำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ให้มันได้ผลนะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือตัวเราเองเนี่ยมีความ ชัดเจนหรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องของ เอ่อ ปุ๋ยในเรื่องของ สิ่งที่สิเอามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราหรือบ่ติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อว่าเออลุงโตเฮ็ดจั่งใดมันจั่งงามแท้นะครับนี่นาลุงโตเองนะครับเอ่อลุงโตเฮ็ดนาเพื่อว่าสิเอาพันธุ์ข้าวแล้วก็ เอ่อเอาพันธุ์ข้าวนั้นมาแบ่งปันพี่น้อง เอามาเฮ็ดพันธุ์ข้าวในปีต่อๆไปบ่ได้ขายข้าวให้กับโรงสีนะครับเราขายเป็นพันธุ์ข้าวแล้วก็ขั้นตอนในการเฮ็ดนาก็อาจจะต้องพิถีพิถันแหน่ ปรับปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ให้ปุ๋ยให้อาหารทั้งรากทั้งใบตามระยะที่มีความเหมาะสมนะครับคอยติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ